แมนยูเล็งดาวยิงแชมป์ยุโรป 2 สมัยเป็นทางเลือกใหม่ในการเสริมเกมรุกฤดูกาลหน้าหากวืด 2 เป้าหมายหลักที่ค่าตัวแพงเกิน เทเลกราฟสื่อดังเมืองผู้ดีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังพรีเมียร์ลีกอังกฤษใส่ชื่อของแทมมี่อับราฮัมกองหน้าโรมาในศึกกันโชเซเรียอาอิตาลีไว้เป็นเป้าหมายใหม่สำหรับการเสริมทัพในแนวรุกฤดูกาลหน้าทั้งนี้แมนยูได้วางตัววิกเตอร์โอซิมเฮนศูนย์หน้าทีมชาติไนจีเรียของนาโปลีอีกหนึ่งสโมสรชั้นนำในกันโชเซเรียอาอิตาลี และแฮร์รี่เคนดาวยิงทีมชาติอังกฤษของสเปอร์คู่แข่งร่วมพรีเมียร์ลีกที่กำลังจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์ปี 2024 ไว้เป็นเป้าหมายหลักในการเสริมแดนหน้า แต่คาดว่าทั้งคู่จะมีค่าตัวประมาณ 100 ล้านปอนด์ 4,100 ล้านบาท ทำให้ปีศาจแดงอาจไม่กล้าสู้ราคา จึงได้เล็งแทมมี่อับราฮัมวัย 25 ปีไว้เป็นทางเลือกใหม่ ซึ่งค่าตัวถูกกว่า โดยคาดว่าจะอยู่ที่ 45-50 ล้านปอนด์ 1,845-2,050 ล้านบาท อีกทั้งยังมีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกกับเชลซีและสวอนซีซิตี้มาแล้ว สำหรับแทมมี่อับราฮัมเคยได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับเชลซีในฤดูกาล 2020 ถึง 21 ก่อนช่วยให้โรม่าคว้าแชมป์ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วปัจจุบันลงเล่นให้หมาป่ากรุงโรมรวมทุกรายการ 81 นัด ทำ 34 ประตู 10 แอสซิสต์